เพราะว่าตอนต้องคิดงานออกมาให้มันดีครับเพราะว่าคือคือหนึ่งเรามีเงินใช่ไหมเรามีเงินก้อนหนึ่ง รู้สึกว่าเอออยากจะ ไม่อยากเก็บไว้เพราะว่ายังไงอ่ะอนาคตอ่ะเราก็ต้องใช้อยู่แล้วถูกปะ พอเราใช้อ่ะมันก็ต้องหมดเราคิดว่าแบบเออมีเงินอ่ะเราเอามาลงทุนดีกว่า คิดว่าน่าจะทำของสินค้าออกมาให้มันดีที่สุดแล้วเอามาขายดีกว่าเพราะว่าคิดว่าน่าจะทำตรงนี้น่าจะดี อืม ตามคำแนะนำที่ พี่แพรรี่เคยบอกและได้ฟังมาจากหลายๆที่นะครับ คิดว่าน่าจะโอเคแต่ว่าอยากทำออกมาให้มันดีที่สุดครับเพราะว่า จะทำอะไรออกมาอย่างหนึ่งมันต้องดีใช่ไหมครับมันถึงจะขายสนุกเออ นั่นแหละ จะได้มีอะไรลงด้วยแต่ว่าช่วงประมาณสิบห้าวันนี้ก็ น่าจะแบบพอดีอ่ะ ต้อง คิดงานคิดอะไรให้มันแบบดีที่สุดเดี๋ยวรอดูครับพี่สุครับผมจะฝากพี่สุอุดหนุนผมด้วยนะครับ เออเพราะว่า ให้แบบถือเป็นฤกษ์งามยามดีใช่ต้องขยันไลฟ์เดี๋ยวจะมาไลฟ์ทุกวันเลย ลงหุ้นล่ะดีไหมไม่ได้ลงหุ้นเลยครับ ไม่ได้ลงหุ้นเลยเอาแบบ feel พี่แพรรี่นี่แหละแบบนี้เลย แต่ว่าแต่ว่าถ้าทำมานะทุกคนสัญญาก่อนต้องอุดหนุนคนละ สองอย่างนะ มันไม่แพงไม่ถึงร้อย โอเคไหม ช่วยต้องช่วยกันนะช่วยกันทำหากินถือว่าแบบเปิดฤกษ์เปิดยาม โอเคไหมครับอุ้ยน่ารักมากเลย รออุดหนุนโอเคครับ ขอบคุณครับน่ารักที่สุดเลย ถ้าของกินจะขายดีค่ะ ก็รอดูครับรอดู แต่ว่ารอบเนี้ย ทุกคนอันนี้อันซีเรียสมากนะคือจริงจังมากคือตั้งใจอยากทำออกมันให้อยากทำออกมาให้มันดีที่สุดเออ มันใช้ระยะเวลาแค่วันสองวันไม่ได้คือมันตีไปเกือบสองเดือนอะกว่าจะได้แบบตัวนั้นออกมา อารอดู รอดูเลยโอ้ยปวดหัวพูดแล้วก็ปวดหัว <laughs> โทษใช่ไหมผมไม่เคยออกจาก safe zone ตัวเองแบบนี้นะไม่เคยคิดว่าจะกล้าทำอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า เฮ้ยถ้ามันไม่กล้าเราก็ไม่โต ถูกไหมครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครีม สวัสดีครับพี่ใบเตยขอบขอบคุณมากครับ คือถ้าถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่โตอ่ะผมไปดูมาเยอะมากคือสาหร่ายเถ้าแก่น้อยอะไรเงี้ยเขาก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเราเพิ่งอายุเท่านี้ถ้าเราแบบถ้าเราเก็บเงินไว้แล้วเราไม่ทำอะไรเลยยังไงเงินมันก็ต้องหมดถูกไหม ถ้าเราเอามา ถ้าเรามาลงทุน <laughs> ยาดมเหรอไม่ใช่ครับเดี๋ยวรอดูแต่วางแผนไว้ดีมากแบบวางวางวางไว้หมดเลยตั้งแต่ ค่า ค่าชื่อแบรนด์ชื่ออะไรอย่างเงี้ยแบบละเอียดมากจริงๆ อย่ากลัวถึงจะน่ากลัวจริงใจฟอร์ดอะเป็นคนที่แบบกลัวมากเลยไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าออกจาก safe zone ตัวเองเลย อืม แต่รอหน่อยนะคะประมาณเดือนนึงจะทำออกมาให้ดีที่สุดเลยฝากพี่ๆอุดหนุนด้วยนะครับ ฝากพี่ๆทุกคนอุดหนุนด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องเก็บอันนี้ไว้อันนี้คือดีเลยทำแบบดีเลยแหละ ไม่บอกครับยังไม่บอก ยังไม่บอกยังไม่บอกอ่า ช่องอะไรนะครับช่องอย่าปลิวบ่อยเวลาขายช่องอย่าปลิวบ่อยเวลาขายเนี่ยครับเดี๋ยวจะให้พี่ปัดทำให้อยู่ครับว่าเวลาทำ TikTok อ่ะมันต้องปักยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวให้พี่ปัดทำให้เลยเพราะว่าจะขึ้นไปจันทบุรีไปหาพี่แพรรี่อยู่แล้วแล้วก็เออไหนๆก็ไปจริงๆแบบโทรหาพี่ปัดก็ได้นะแต่อยากไปแบบรู้ด้วยตัวเองเลยอ่ะแบบ นี่ทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ ค่อยๆทำเป็นกำลังใจให้ค่ะ อยากให้มันได้มาเร็วๆเลยเนี่ยอยากขายแล้วเนี่ย รู้สึกตื่นมาแล้วแบบโอ้ อยากขายของ เฮ้ยขอบคุณครับแม่จ้อโอ้ยแม่จ้อจ็อกกี้เลย เก่งมากแม่จ้อน่ารักมากเลยนะครับ
ฉันไม่รู้กันแน่นอน
มาจากไหน
ว่าว่าว่า
ขยันมาก
ไลฟ์สดเหรอ
เออ กูเป็นคนเติมน้ำมัน แล้วก็จะหมด ลงทุนคนเดียวครับผมใช่ น้องฟอร์ดได้ไปสอบครูผู้ช่วยไม่ได้ไม่ได้ไปเลยครับไม่ได้ไปเลย
กินส้มมา
เอาเลย เราต้องทำได้เออใช่ คิดดีแล้วรีบลุยเลยครับสำเร็จแน่นอนสาธุเฮ้ยแม่จ้อน่ารักแท้ <laughs> ไม่ต้องมาส่งจีบหรอกมีแฟนแล้ว <laughs> ส่งมาจีบส่งมาอะไรไม่ได้หรอกไม่ติดหรอก มีแฟนแล้ว <laughs> จีบไม่ติดหรอกแม่จ้อ <laughs> พูดเล่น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 ครับพูดเล่น ช่างกล้า <laughs> ช่างกล้าขอหยอกเล่นหยอกเล่น เออ ลูกพี่จบครูมาก็ไม่สอบครูครับค้าขายแล้วดีไหมครับ เจอพี่แพรรี่เมื่อไหร่คะเดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวรอชมเลยนะ ช่วงนี้เขาก็ป่วยเนาะเดี๋ยวเราก็เจอกันแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ มานานยังคะเพิ่งมาครับ พูดจริงๆนี้พูดจริงๆนี้คืออย่างนี่ พูดจริงๆนี้คืออะไรครับพี่ต๋อย ไปหาลุงแพรตอนไหนจ๊ะ <laughs> จะฟ้องพี่แพรรี่จะฟ้องพี่แพรรี่โดนแน่พี่จ้อโดนแน่เลยครับพี่จ้อ <laughs> เดี๋ยวไปหาสิ้นเดือนนี่แหละครับเดี๋ยวจะไปสิ้นเดือน หรือไม่ก็รอให้สินค้าออกมาก่อนพอดีเลย ได้ไป ถามได้นะครับทุกคนถามได้ ชื่อแบรนด์ว่า <laughs> อุ้ยทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้อ่ะ เก่งอ่ะ พี่นัตตี้เก่งอ่ะทำไมรู้อ่ะ <laughs> คนป่วยอย่าลืมถามไถ่เป็นกำลังใจเป็นเรื่องที่ดีอย่าลืมเติมกำลังใจให้นะครับอ๋อเรียบร้อยแล้วครับอย่า ผมรู้อยู่แล้ว <laughs> สวัสดีจ้าสุดหล่อ ขอให้น้องค้าขายร่ำรวยครับสาธุ เฟื่อง สวัสดีครับพี่เดือน รอเลยนะฮะ ถ้าได้ตะกร้ามานี่ก็คุ้มเลยอ่ะคุ้มมาก ของกินใช่ไหมลูก ของกินใช่ไหมลูกไม่บอกครับไม่บอกเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู รออุดหนุนค่ะเฮ้ยรู้ด้วย คือมันจำง่ายอ่ะทุกคนใช่ไหมล่ะทุกคนก็จำไปแล้วว่าแบบนามสกุลผมชื่ออะไรอะไรเงี้ยเลยตั้ง ชื่อไปเลยว่าหล่อแท้เออเดี๋ยวรอติดตามเลยครับ ทำไมเก่งอ่ะทำไมรู้อ่ะเดาทางถูกด้วย แม่เคยพักจิระนครอ๋อไม่ได้อยู่จิระแล้วครับผมมาอยู่ บ้านสวนกลางเมืองละ ชื่อแบรนด์ก็เท่แล้วเอออย่าเพิ่งเอาไปลงนะทุกคนเดี๋ยวรอให้มันออกมาก่อน ให้มันออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยแบบค่อยเอาไปลงอะไรช่วยกันเออ นัตตี้อู้พี่นัตตี้เก่งเนาะ เห็นน้องโพสบ้านฟ้าเออเดาเอาเออ เก่ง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 สุดยอด ไม่ครีมไม่ครีมไม่ครีมครับ เอ้ย เอฟ ซี คุณเต้าหยองแล้วครับ เอฟ ซี คุณเต้าหยองแล้วครับ ไม่ครีมครับไม่ครีม
เป็นไง
ไลฟ์สดเอ้ยกินด้วยว่ะ thank you อืมอร่อยดี หวาน
อืม อร่อย
หวานเลย
หวานเจี๊ยบออกเปรี้ยวหวาน
อืม ของกินจะขายดี รอดูครับ รอดูรอดู เอฟ ซี ครับเต้าฟอร์ด ขอบคุณครับ จริงๆแล้ว คือเป็นอย่างนี้ฟอร์ดจะเล่าให้ฟังอยากรู้ไหมอ่ะอยากรู้กดหนึ่งมา
ไอ้นี่ไอ้ ตลาด
อยากรู้กดหนึ่งมา คือจริงๆ จริงๆแล้ว ฟอร์ดจะเปิดค่ายหมอลำชื่อว่าค่ายหล่อแท้ <laughs> ฟอร์ดจะเปิดค่ายหมอลำชื่อว่าค่ายหล่อแท้ครับ เออนั่นแหละ ถูก แม่ว่าเป็นสบู่ ไม่ใช่ครับรอดู ตามไปทำงานครับ รวยๆครับลูกชายได้เลยครับขอแค่ทุกคนอุดหนุนคนละสองกล่องสองกล่อง ของแพ็ค มีเรื่องปวดฟันจ้า <laughs> อืม รอเลยครับรอเลย ไปละทุกคน มาแค่นี้พอวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวจะไป คิดงานเพิ่มละ จะทำออกมาให้ดีๆเลย เจอกัน บ๊ายบาย